เช้านี้เราก็มาเก็บผล fig ไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ อันนี้เป็นนอร์แลนด์เนาะ นะครับ แต่พันธุ์นอร์แลนด์ นี่เราเก็บไปฝากเขานะครับ หันมาก็จะเป็น สายพันธุ์ ผ่านเจ้า ใบนี้หอมมากนะฮะ ใบหอมเตะจมูกเลย นี่ต่อไปก็บาโลเน่นะฮะ บาโลเน่ นะครับ เก็บเลย นะครับ ไปทางนู้นเมื่อวานผมเห็นมี อีลักกี้เนาะ มีสามผลแล้วนะ ต่อไปก็เป็นอีลักกี้นะครับ มาอีลักกี้ อีลักกี้มีไอ้ drop ด้วย เขาเรียก honey drop นะฮะเพื่อนเห็นปะ honey drop มันจะมี เป็น เป็นน้ำหวานนะฮะ หยดอยู่ ตรงที่ก้นนะฮะตรงที่ก้นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เพื่อนเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมี honey drop อยู่นะครับ เนาะอันนี้หวานมากนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ก็เป็น สายพันธุ์อิลักกี้นะเพื่อนสายพันธุ์อิลักกี้ใบจะเป็นใบโพเพื่อนสังเกตนะเห็นปะ ใบจะเป็นรูปใบโพเห็นปะ นี่แล้วที่สำคัญผมไม่ได้ฉีดยา ฆ่าหญ้าฆ่าแมลงเพื่อนเห็นไหม เนี่ยมันจะมีพวกหนอนเนี่ยมาเกาะใบอยู่เห็นปะ เนี่ย นะแต่ถ้าสายพันธุ์เทพๆพวก สายพันธุ์บอนจอซอสนัวหรือสายพันธุ์อื่นๆที่หวานๆนะครับผม นะฮะ นอร์แลนด์อะไรพวกนี้เนี่ยใบจะเป็นแฉกๆเนี่ยใบจะเป็นเหมือนตีน ตีนเป็ดเอ้ยตีนไก่ตีนเป็ดตีนไก่แบบเนี้ยนะครับนะ อ่ะผมยังได้อีกนี่ นะเพื่อน นี่ผลนี้ใหญ่มากเลย นี่อีลักกี้ คั่วเหนียวดีจัง เด็ดไม่ออกมือเดียว ไม่น่าเชื่อ นี่เพื่อนผลใหญ่นะ ถือว่าผลใหญ่เพราะต้นเขาโตฮะ เนี่ย โอ้โห นี่เพื่อน กี่ลูกแล้ววะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ นี่ผมจะเก็บไปฝาก เพื่อนผมนะฮะบุคคลอันเป็นที่รัก นะครับ นี่ ไม่รู้ละรอบนี้เพื่อน เพื่อนจะมาเอาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะอันนี้ผมเสียบกิ่งไว้พอผมตัดกิ่งเพื่อนเห็นป่ะ พอผมตัดกิ่ง ตัดกิ่งเนี่ยที่เสียบไว้มันก็เริ่มออกมาใหม่แต่พวกเนี้ย ไอ้กิ่งตอนพวกนั้นก็ลิตานะลิตาทิ้งเนี่ยเพื่อน ลิตาทิ้งลิตาทิ้งนะ นะครับ มาเก็บอันนี้ก็จะมีอันนี้เป็นสายพันธุ์เอ่อคุโรมิสุนะนี่อันนี้คุโรมิสุ เนี่ย อันนี้จะมีรสเปรี้ยวนะคุโรมิสุ ครับจะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะรสเบอร์รี่นะครับ นี่คุโรมิสุนี่ อ่ะ ข้างล่างข้างๆตรงนี้จะเหลืองๆนี่ ตรงขั้วเขาจะออกแบบสีเหลืองๆนิดนึงนะ นะครับ ออกสีเหลืองแบบ เหลืองส้มๆอ่ะเออนะ อันนี้ลูกนะมีสองผลนะคุโรมิสุ นะครับ โอเคทั้งหมดแล้วน่าได้ประมาณสัก เอ่อไม่รู้กี่ผลละ ประมาณนักห้าหกผลแล้วกัน นะ ก็ถ้า เย็นนี้มา รับไปชิมก็โอเคนะถ้าไม่มาก็ เสร็จโจรนะ <laughs> สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์สสวัสดีครับ จากไปด้วยต้นของพันธุ์ของคุโรมิสุนะ นี่เป็นไงก็จะออกตามข้ออย่างนี้เห็นปะ นะครับเนี่ยออกทุกข้อตาเพื่อนเนี่ยเนี่ยนี่ผลก่อน ก่อนจะสุกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคบ๊ายบาย